เป็นความจริงแท้ ทุกคำถามเกี่ยวกับพระเจ้ามีคำตอบอยู่แล้ว เพียงแต่มนุษย์เราเองยังไปไม่ถึง พระเจ้ามีจริงไหม คำถามที่มักเจอบ่อยๆ เช่น ถ้าพระเจ้ามีจริง ก็น่าจะมาปรากฏให้เห็นด้วยตาได้ ดวงตาของมนุษย์พิสูจน์ไม่ได้ทุกสิ่ง การมีอยู่จริงของสรรพสิ่งไปไกลกว่าสิ่งที่มนุษย์มองเห็น สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาแต่มีอยู่จริง นั้นมีมากมาย เช่น ความรัก คลื่นสัญญาณ อากาศและลม แท้จริงเราไม่สามารถมองเห็นพระเจ้าได้ เนื่องจากมนุษย์เป็นคนบาป และพระเจ้าบริสุทธิ์เกินกว่าที่เราจะมองเห็น การมีจริงของพระเจ้าไม่ใช่พิสูจน์ได้ด้วยตา แต่พิสูจน์ได้ด้วยผลของการทรงพระชนอยู่ของพระเจ้า เช่น ดูจากการเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้เชื่อ ดูจากสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง จิตสำนึกมนุษย์ต่างตระหนักว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในธรรมชาติ ดังนั้นหากเราเปิดใจคิดอย่างเป็นธรรม เป็นเหตุเป็นผล สามารถแน่ใจได้ว่า พระเจ้ามีอยู่จริง ใครสร้างพระเจ้า คำว่าพระเจ้าแปลว่าผู้สร้างหรือ Creator ด้วยความหมายนี้จึงหมายถึงไม่มีใครสร้างพระเจ้า เปรียบเทียบเหมือนคำถามที่ว่า ทำไมวงกลมไม่เป็นสี่เหลี่ยม ถ้าวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมก็ไม่เรียกว่าวงกลม เช่นเดียวกัน ถ้าพระเจ้าถูกสร้างก็ไม่เรียกว่าพระเจ้า ชาลส์ดาร์วินบอกว่าอนูเล็กๆได้วิวัฒนาการเป็นลิง แล้วกลายเป็นมนุษย์ คำถามคือ แล้วก่อนอนูเล็กๆคืออะไร มันมีจุดเริ่มต้นมาอย่างไร สิ่งนี้ยังเป็นคำถามที่ยังหาคำตอบไม่ได้ แต่พระเจ้าทรงเป็นอัลฟาและโอเมก้า คือเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นเบื้องปลาย ทุกสิ่งในโลกถูกสร้างอย่างเป็นระบบระเบียบ สะท้อนว่ามีผู้สร้าง ไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาติ ตัวอย่าง เก้าอี้ในห้องเป็นระเบียบเพราะมีคนจัด สรุปคือ ไม่มีใครสร้างพระเจ้า แต่พระเจ้าเป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง พระเจ้าแตกต่างจากศาสนาอย่างไร ศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี แต่พระเจ้าใช้ความรักไถ่เราออกจากบาปให้เราเป็นไทยแล้วจึงสอนให้เราทำดี พระเจ้าสอนทีหลังแต่ช่วยก่อนผ่านการไถ่ ตัวอย่าง คนตกน้ำเขาไม่ต้องการคู่มือการสอนว่ายน้ำในเวลานั้นแต่ต้องการคนกระโดดลงไปช่วย สรุปคือเรื่องพระเจ้าแตกต่างจากศาสนาอย่างสิ้นเชิง พระเจ้ารู้ว่าเราเป็นคนบาปพึ่งพาตนเองไม่ได้ต้องรับผลของบาปคือการแช่งสาปและความตาย พระเจ้าจึงลงมาช่วยมนุษย์ผ่านทางการไถ่ที่ไม้กางเขน คือปลดปล่อยให้มนุษย์เป็นไทก่อน ถ้าจะไปสวรรค์ใช้หลักอะไร มนุษย์สรุปกันเองว่าต้องใช้หลักทำดี คำถามคือแล้วเราต้องทำดีกี่ครั้งถึงจะผ่านหลักนี้ได้ หลักของพระเจ้าง่ายกว่านั้นมาก คือถ้ารู้จักเจ้าของบ้านก็เข้าบ้านได้ และถ้ารู้จักเจ้าของสวรรค์ก็เข้าสวรรค์ได้เช่นกัน ตัวอย่าง ถ้าคนแปลกหน้ามาเคาะประตูบ้านเรา แม้เขาบอกว่าเขาเป็นคนดีแต่ถ้าเราไม่รู้จักเราก็ไม่ให้เข้าบ้าน เจ้าของสวรรค์คือพระเจ้า พระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อที่20ได้กล่าวว่า แต่บ้านเมืองของเรานั้นอยู่ที่สวรรค์ เรารอคอยผู้ช่วยให้รอดซึ่งจะเสด็จมาจากสวรรค์คือพระเยซูคริสต์เจ้า สรุปคือ กฎแห่งการทำดีไม่ใช่กฎแห่งการเข้าสวรรค์ เมื่อเราเล่นกีฬาประเภทใดก็ต้องใช้กฎของกีฬาประเภทนั้น หากจะเข้าสวรรค์ก็ต้องใช้กฎของสวรรค์นั่นคือการรู้จักเจ้าของสวรรค์ก่อน ทำดีเรื่อยๆชดใช้บาปได้ไหม ไม่มีกฎข้อไหนบอกว่าทำดีล้างบาปได้ สิ่งดีนั้นควรทำต่อไป แต่ส่วนการทำชั่วทำบาปเราก็ต้องรับผิดชอบ ตัวอย่างที่1เมื่อเราทำผิดกฎจราจรก็ต้องเสียค่าปรับ ไม่สามารถเอาความดีมาชดใช้ส่วนที่ทำผิดได้ เมื่อทำผิดจึงต้องชดใช้ต่อความผิดนั้น ตัวอย่างที่สอง ถ้ามีน้ำสกปรกครึ่งแก้ว แล้วจะเติมน้ำสะอาดบริสุทธิ์เพื่อจะไปลบล้างน้ำสกปรกนั้น แม้เติมน้ำเข้าไปมากมายขนาดไหน ความสกปรกก็ยังคงอยู่ เพราะยังไม่ได้เทน้ำที่สกปรกออกไปก่อน สรุปคือ การทำดีชดใช้บาปไม่ได้ และมนุษย์ชดใช้บาปแทนกันไม่ได้ เพราะเป็นคนบาปเหมือนกัน มนุษย์จะพ้นจากบาปได้ ต้องให้พระเจ้าผู้บริสุทธิ์มาชดใช้บาปแทนเรา และพระองค์ชดใช้ให้แล้วที่ไม้กางเขน ผู้ที่เชื่อวางใจในพระเจ้าจึงถูกยกโทษบาป